สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องอุ้ยอ้ายใน skin ใต้แสงสปอตไลท์
รอบนี้อุ้ยอ้ายไม่ได้ติดสินบนใครเลยนะคะ ที่ออกรอบก็เพราะว่าสวยค่ะ
จ้า
เอาไปเลย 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 เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรจีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Identity V
ใช่แล้วจ้ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นน้องอุ้ยอ้ายใน skin ใต้แสงสปอตไลท์
ซึ่งเป็น skin ที่คิวเห็นแบบแรกคิวก็รู้สึกว่า
เหตุการณ์เมื่อวันพฤหัส
ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆแป๊บนึงนะ คิวไม่ได้เห็นไอเนี่ยเป็น คือเข้าใจไหมว่าตรงนี้มันเป็นสีเนื้อ <laughs> แล้วตรงนี้มันคืออะไร แล้วตรงนี้ อะไร ผูกโบมาด้วยอีบ้า โอ๊ย แล้วไม่ได้ นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวจะไม่ยอมเห็น skin นี้เป็น skin แหกขาโชกคนเดียวนะคะ
พี่เด๋อทะลึ่งค่ะ มองยังไงให้เป็น skin แหกขาได้อะคะ
แกเชื่อฉันเถอะอุ้ยอ้ายฉันไม่สามารถมอง skin นี้เหมือนเดิมได้แล้ว
พี่เด๋อเลอะเทอะอะอุ้ยอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปฟ้องคุณตำรวจ
เหมือนแหกขาหนักกว่าเดิมอีกอุ้ยอ้าย
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 200,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
พิเศษกับโปรโมชั่น 11 11 ในเดือนนี้ เติมเกมรับไปเลย Clever Coin คูณ 2 add LINE @cleverpay เพื่อรับส่วนลด 100 บาท
อันนี้จำนวนจำกัด
แล้วก็ยังมีflash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง 30%เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะป้า
เอาละค่ะ ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อย และทุกคน
ทุกคนคิวเพิ่งสังเกตข้างหน้านี่เป็นขาอุ้ยอ้ายมันใส่รองเท้าด้วยนี่หว่าเหมือนเดินแหกขาเป็นรูปตัวเอ็มใส่ผู้ชายเวอร์
อยากเห็นหน้าคนคิด skin
A few minutes later.
เอาละค่ะโหลดเข้า <laughs> แบบมาเป็นที่เรียบร้อย กูเห็นขาอุ้ยอ้ายแล้วกูรับไม่ได้ เดินแบบขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มแล้วตรงกลางระหว่างขาด้านมีโบรักสีดำผูกไว้อีก
โอ๊ยพี่เด๋อเลิกหลอกอุ้ยอ้ายสักทีได้ไหมคะ ตั้งใจเล่นเกมหน่อย
โอเคจะอุ้ยอ้ายเดี๋ยวพี่ตั้งใจเล่นแล้ว ซ้ายมือมีคนเรียกร้องแต่ว่าไม่เอาอ่ะจะเอาตรงนี้เราต้องมุ่งหน้าหาคนที่ใช่ไหนคนที่คือใครกันนะอาตาเอไปไหนแล้ววะโอ้ยโดนไวจังเลยเซอร์คนนี้ไปไหนแล้วเนี่ยฮัลโหลสวัสดีนะคะอ้าวชิบหายกูไม่น่ามาหาคนนี้หรอก ไม่นะมาเจอแอนดูก่อนได้ยังไง โอ้โหตัวแสลง hunter ต้นเกมเวอร์ดีนะที่เมื่อกี้ได้มาก่อนหนึ่งแผลนะรอบนี้มันต้องใช้พลั่วแล้วแน่เลยนั่นแกว่าแล้วเชียวจะไปไหนคะหนุ่มน้อยมาดูเราแสดงแอโรบิกขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มก่อนสิ
เอ้ยไม่เอาหรอกนะกลัว
โอ้ยมันน่ากลัวอะไรไม่รู้จักของดีซะแล้วน้องแอนดรูนักเต้นแอโรบิกที่ตัวอ่อนขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนี่เรียบร้อย อุ๊ยจะว่าไปเพิ่งเห็นชื่อแอนดรู โอชีต <laughs> ตอนนี้ชื่ออุทานแทนเจ้าตัวหมดแล้วนะคะโอเคไปค่ะนั่งเก้าอี้กันดีกว่าเก้าอี้ตรงนี้แหละอย่าดิ้นไม่ต้องดิ้นดิ้นไปก็ไม่หลุดหรอกนะ เอาละค่ะนั่งลงไปจะได้ไม่เหนื่อยนะแล้วก็คนอื่นปั่นอยู่ เอ๊ะทุกคนจะว่าไปถ้าสมมติเรากด emote มันจะแหกกว่าเดิมไหมวะไหนขอดูเลย <laughs> ว้ายแหกกว่าเดิมอีกรับไม่ได้พอละไปล่าเซอร์ดีกว่าค่ะอ้าวตรงนี้มีรันจวนอยู่รันจวนอย่าบอกว่าอย่าไง เห็นไหมไม่ฟังโดนเธอเลยแหมที่หลังเตือนอะไรก็ฟังหน่อยสิจะได้ไม่โดนเธอเรื่องแบบนี้มานี่เลยคนดีมาไหนๆก็มาแล้วขอยืมใช้เอามาเฝ้าแอนดรูสักหน่อยสิ นั่นไงมีคนกำลังจะมาช่วยพอดีเลยแล้วก็เลยเฟดเราด้วยเอาล่ะรันจวนฉันมีอะไรจะบอกเธอ
อะไรล่ะคะ
ถ้าหมดประโยชน์กับฉันแล้วโดนห่อหมกฮวกไปซะ ห่อหมกฮวกแซ่บๆไปหนึ่งมายังไงไหนจะเข้ามาช่วยไหมคนเรา โอ้โหหันกลับมาอีกทีมาช่วยกันทั้งตำบลเลยเหรอเกินไปหรือเปล่ายังไงช่วยเลยไหมช่วยเลยไหมช่วยเลยไหมโอเคซ้ำได้คนเดิม อ้าวเฮ้ยจะทำอะไรกับห่อหมกฮวกรันจวนของเราน่ะฮะรู้หรือเปล่ากว่าจะห่อมันได้เนี่ยฉันต้องเสียใยไปเท่าไหร่แล้วนี่มาอะไรเนี่ยทุยโอ้โหแม่งไม่โดนด้วย ช่วยขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละโอ้โห hitbox ไปโดนรันจวนได้ยังไงคิวก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคนอย่ามาถามคิวเลยอ้าวเพชรยังแต่อันนี้แหละใช่ทุยโอเคโดนอันนั้นน่าเห็นนะว่าจะมาโบกกับไม่มีทางที่เราเอาไปเก้าอี้นี้ก็ได้ไปกันค่ะน้องเอ็นดรูนั่งกลับไปรอเพื่อนๆที่คฤหาสน์ก่อนเลยนะเรียบร้อยแล้วก็ อะไรมันจะรักรันจวนขนาดนั้นวะอุ้ยไอ้ไม่กินป๊อปคอร์นเอาไปไกลๆเลย แล้วก็ทุยนี่แน่โอ๊ยน้อยเนี่ยมาบ้งคืนกันจะได้แต่ว่าถามหน่อยนะเสียทุกอย่างเพื่อดึงรันจวนขึ้นมาอย่างนี้คุ้มหรือเปล่าใครปั่นไฟถามอย่างนี้ก่อนเกมนี้อ้าวกระโดดเข้าไปแล้วรอกันด้วยสิ อ้าวแล้วพี่เขามานั่งถอนใยแบบนี้ทุยเอาใยไปถอนเพิ่มไป อุ้ยมันน่าจริงๆเลยแล้วรันจวนเห็นเดินเข้าไปตรงนี้ชะ เดี๋ยวก่อนมาแวะเกาเครื่องอย่างนี้ไม่ได้ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นี่แน่ เฮ้ยหมดแล้วความเป็น hunter กูเล่นเกมไหนไม่เคยเจอเซอร์เกรงใจกูบ้างเลย ถ้ามันจะขนาดนั้นหรอก็ลงไปรอในห้องวีนี่เลยไปพิเศษใส่ไข่ให้แพทคนเดียวไม่แบ่งใครเก้าอี้ในสุดไปเลยแล้วก็กด emote ขู่ไปหนึ่งทีมันจะได้กลัวกูบ้างขู่ขวัญนี่แน่กลัวหรือยัง
จริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ทำให้กลัวเลยทำให้เหม็นมากกว่า
ว้ายพูดจาอะไรหยาบคาย เสียใจว่ะเขาหาว่าเราเหม็นไม่คุยกับแพทแล้วเอ๊ะแต่จะว่าไปเรามี emote ใหม่อีกอันนึงนี่หว่าทุกคนเนี่ยลองกดดูดิ เอ้ยเป็นเสียงตบมือด้วยว่ะโอ้โหชอบเลยดีเนี่ยที่ไปแลกมาทุกคนอันนี้คิวได้มาจากกิจกรรมนะคะทำไม่นานนะคะทำวันเดียวได้เลย
A few minutes later.
แกตีนี้มันปล่อยแพทตายเลยว่ะก่อนหน้านี้ยังรักกันอยู่เลยอ้าเจอรอยเท้าใครเอ่ยคนคนนี้ก็คือเอาสวัสดีจากน้องรันจวนโอ้โหเทเลสองทีเพื่อตีเธอคนเดียวเอาล่ะขู่ขวัญโชว์ไปหนึ่งนี่แน่กลัวไหมกลัวเธอะกลับละอย่าเหม็นเลย เอาล่ะเปลี่ยนเป็นลูกกระตาอ่ะ cooldown 23 วิโอเคโอเคได้อยู่ แล้วตอนนี้นักสืบสวนอัคคีภัยไปประสบภัยอยู่ที่ไหนกันนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าตรงนี้หูไม่ขึ้นเลยแฮะ ก่อนหน้านี้เขามาฮิวกันนะเขาไม่ได้จะไปไหนได้ไกลนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าตรงนั้นกันไหมทุกคน แต่ก่อนที่คิวจะเดินไปสำรวจไกลไปกว่านั้นขอแวะไปวางลูกตาแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยขอเบียดเบียดเข้าไปหน่อยโอเคเราเอาเดี๋ยวก่อนฉันมาวางลูกตาเฉยๆเธอจะรีบลุกทำไมเล่าอ้าว <laughs> ว้ายโดนช็อกสุดขีดไปอีกทีหนึ่ง คือแบบคิวแวะมาวางลูกตาเฉยๆอะเก็บลูกเองไปลุกตอนที่เราไม่อยู่ก็ได้ปะไม่เห็นจะต้องมาลุกต่อหน้าเราเลย ฮันแน่เจอแล้วมันหลบอยู่ตรงนี้เองนะหาตั้งนานเอาวางลูกตาไปก่อนเลยหนึ่งจะไปไหนครับจุลาติด high speed อินเทอร์เน็ตถุยอีกหนึ่งทีแล้วก็ตีอีกหนึ่งหน เอาล่ะหนีหนูไม่พ้นแน่พี่ค่ะนี่แค่เสี้ยวแผลเองเอามีการขายป๊อปคอร์นกันเกิดขึ้นแต่ว่าหนูไม่กินหรอกค่ะป๊อปคอร์นของพี่น่ะถุยอ้าวไม่โดนที่ตอนถุยไกลๆอะโดนจังเลยถุยใกล้ๆไม่เคยจะโดนหรอกสตาเด๋อเอ้ย เอายังไงจะวนไปไหนวนกลับไปที่ป๊อปคอร์นของตัวเองหรือเปล่าอ้าววนไม้อย่างนี้ถ้าวนไม้อย่างนี้ก็ถุยเรียบร้อยรีบกด emote ก่อนเซอร์กดยอมแพ้แป๊บนึง ขอกด emote ปิดม่านการแสดงก่อนค่ะจบการแสดงอ้าวเขาไม่กดยอมแพ้เหรอวะโอ้โหไอเราก็รีบอวด emote เลยเมื่อกี้กว่าเซอร์เขากดยอมแพ้ซะก่อนมานี่เลยถ้างั้นน่ะไปกับพี่นั่งลงไปเสร็จเนี่ยไปรับรันจวนแป๊บหนึ่ง รันจวนเรามารับเธออะ อุ้ยอายอุ้ยอายมันแหกขาใส่กล้องอีกแล้ว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ